ไก่ยกครกพัทยานะครับ คนเยอะมากเลยครับ โอเคโอโอ เค อันนี้อะไรนวล
ตำถาด
ตำถาดเหรอ อันนี้อะไรครับ ว้าว อันนี้อะไรครับนวล ต้มแซ่บนะครับผม ต้มแซ่บเนื้อครับ อันนี้อะไรครับ
ก้อยหมูคั่ว
ก้อยหมูคั่ว เป็นไงบ้าง รสชาติส้มตำ ตื่นเลยไหม ง่วงๆ ตื่นเลยเนาะ ตำ โอ้ย